ปราสาทบ้านพลวง ตั้งอยู่ในตำบลบ้านพลวง อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ เป็นโบราณสถานสำคัญที่สร้างขึ้นจากหินทราย ปัจจุบันคงเหลือเพียงส่วนของเรือนธาตุซึ่งเป็นโครงสร้างหลักของปราสาท โดยตั้งอยู่บนฐานศิลาแลงรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ล้อมรอบด้วยคูน้ำรูปตัวยู โดยมีทางเข้าหลักทางทิศตะวันออก ถัดไปประมาณ หนึ่งร้อย เมตร จะพบกับบารายขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นสระน้ำศักดิ์สิทธิ์ในสมัยนั้น ลักษณะทางสถาปัตยกรรมของปราสาทบ้านพลวง มีความคล้ายคลึงกับปรางน้อยของปราสาทหินพนมรุ้ง และปราสาทเขาปลายบัตรหนึ่งจังหวัดบุรีรัมย์ จากการศึกษาของนักโบราณคดีสันนิษฐานว่า ปราสาทแห่งนี้น่าจะสร้างขึ้นในช่วงครึ่งหลังพุทธศตวรรษที่ สิบหก ถึงต้นพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด ซึ่งสอดคล้องกับยุคศิลปะเขมรแบบบาปวน จุดเด่นของปราสาทแห่งนี้อยู่ที่ ภาพสลักหน้าบันด้านทิศตะวันออกของปราสาทประธาน แสดงภาพเล่าเรื่องกฤษณาวตารตอนพระกฤษณะยกเขาโควัฒนะ โดยพระกฤษณะประทับยืนเหนือหน้าการคายท่อนพวงมาลัยกรอบซุ้มหน้าบัน ประดับด้วยลำตัวนาคสองตัวหันหลังชนกัน โดยเศียรนาคอยู่ที่มุมล่างซ้ายและขวา และปลายหางนาคอยู่ที่ส่วนยอดด้านบนสุด พระกฤษณะเป็นอวตารที่ แปด ของพระนารายณ์หรือที่รู้จักกันในนามกฤษณาวตาร และเป็นบุคคลสำคัญในเรื่องมหาภารตะ ภาพสลักนี้แสดงเหตุการณ์ในช่วงวัยรุ่นของพระกฤษณะที่พยายามโน้มน้าวให้คนเลี้ยงโค เลิกบูชาพระอินทระและหันมาบูชาเขาโควัฒนะแทน ทำให้พระอินทร์กริ้วและบันดาลให้เกิดพายุฝนตกหนักตลอด เจ็ด วัน เจ็ด คืน เป็นการลงโทษ แต่พระกฤษณะได้ใช้นิ้วยกเขาโควัฒนะขึ้นเพื่อกำบังฝูงคนเลี้ยงโคไว้ตลอด เจ็ด วัน เจ็ด คืน จนกระทั่งพระอินทร์ยอมแพ้ในที่สุด และกลุ่มคนเลี้ยงโคจึงหันมานับถือเขาโควัฒนะแทนพระอินทร์ในเวลาต่อมา บริเวณใต้หน้าบันยังปรากฏภาพสลักทับหลังพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณซึ่งเป็นเทพประจำทิศตะวันออก องค์ประกอบภาพสลักประกอบด้วย พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณอยู่ในซุ้มเรือนแก้ว เหนือหน้าการคายท่อนพวงมาลัย มีใบไม้ตั้งขึ้นและตกลง แถวด้านบนสลักเป็นรูปโยคีฝั่งละสามตน โดยมีความพิเศษอยู่ที่ช้างเอราวัณซึ่งเป็นช้างเสียนเดี่ยว คล้ายกับที่พบณปราสาทปรางกู่ อำเภอปรางกู่ และปราสาทตาเหล่ง อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ ปราสาทบ้านพลวงเป็นโบราณสถานสำคัญของสุรินทร์ สร้างในยุคศิลปะบาปวน โดดเด่นด้วยภาพสลักเรื่องกฤษณาวตารและพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ แสดงถึงความเชื่อทางศาสนาฮินดูที่ผสมผสานกับศิลปะเขมรโบราณไว้อย่างงดงาม